La vie quotidienne.
La vie quotidienne นะคะก็คือชีวิตประจำวันกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ตอนที่ 3 นะคะ เราจะพูดถึงการอาบน้ำหรือการล้างส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ
Verbe se doucher.
Verbe se doucher นะคะก็เป็นการอาบน้ำนั่นเองนะคะคำกริยาที่เราใช้อาบน้ำนะคะดูการผันคำกริยาในรูปการปัจจุบันนะคะ
Je me douche.
Je me douche ฉันอาบน้ำ
Tu te douches.
Tu te douches เธออาบน้ำ
Il, elle, on se douche.
Il elle on se douche เขาผู้ชายเขาผู้หญิงอาบน้ำ
Nous nous douchons.
Nous nous douchons พวกเราอาบน้ำ
Vous vous douchez.
Vous vous douchez พวกคุณหรือว่าคุณอาบน้ำนะคะ
Il, elle se douche.
Il elle se douche พวกเขาผู้ชายพวกเขาผู้หญิงอาบน้ำนั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างการใช้กันเลยค่ะ
Je me douche tous les matins.
Je me douche tout le matin ฉันอาบน้ำในทุกๆเช้านะคะ
Il se douche deux fois par jour.
Il se douche deux fois par jour เขาผู้ชายอาบน้ำวันละ2ครั้งนั่นเองค่ะ 2นะคะคำกริยาเมื่อเราใช้ล้างส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เราจะใช้
Verbe se laver.
Verbe se laver นะคะคำกริยาที่พูดถึงการล้างส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ มาดูการผันคำกริยานะคะ ในรูปการปัจจุบันนะคะ
Je me lave.
Je me lave ฉันล้างนะคะ
Tu te laves.
Tu te laves เธอล้างนะคะ
Il, elle, on se lave.
Il elle on se lave เขาผู้ชายเขาผู้หญิงเราล้าง
Nous nous lavons.
Nous nous lavons พวกเราล้างนะคะ
Vous vous lavez.
Vous vous lavez พวกคุณหรือว่าคุณล้างนะคะ
Il, elle se lave.
Il elle se lave พวกเขาผู้ชายพวกเขาผู้หญิงล้างค่ะ ดูตัวอย่างการใช้กันนะคะ
Je me lave les mains avant de manger.
Je me lave les mains avant de manger ฉันล้างมือก่อนรับประทานอาหารค่ะ
Elle se lave la tête trois fois par semaine.
Elle se lave la tête trois fois par semaine เขาผู้หญิงนะคะสระผม3ครั้งต่อ1อาทิตย์นั่นเองนะคะ
Il se lave le visage tous les matins.
Il se lave le visage Tout le matin เขาผู้ชายล้างหน้าทุกๆเช้านั่นเองนะคะ
Je me lave les dents après manger.
Je me lave les dents après manger. ฉันแปรงฟันหลังรับประทานอาหารนะคะ อันนี้เราสามารถใช้กับ การแปรงฟันได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็นำ กิจวัตรประจำวันของเรานะคะ เรื่องการ อาบน้ำการ ล้างส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.